สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าโป๊ะอีกแล้ว ปล่อยไก่อีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโป๊ะอีกแล้ว หลังเห็นสิ่งนี้ที่เมืองนอก ลั่นจะเอามาทำที่เมืองไทย FC ลั่น เมืองไทยก็มี เพิ่งเคยเห็นเหรอ ป๊าด พี่น้อง แม่นหมอลำสาวเพิ่นไปเห็นอีหยังน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจกูอีแฉบวกหมดนะครับ ไม่สนใครนะครับพี่น้อง ก็คือว่าทางเพจกูอีแฉนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า คำว่าสละโสด คือเขามีไว้ให้คนที่จะมีผัวหรือมีเมีย หรือคนที่จะแต่งงานค่ะ เขียวบานเยิ้ม เข้าใจใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการนะครับ แคปโพสต์นะครับของทางหมอลำสาว ซึ่งหมอลำสาวเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า มางานปาร์ตี้สละโสดที่สวีเดน เก๋ดีนะคะ เอาไปจัดที่ไทยดีไหมนะ นะครับ ก็คือเว้าง่ายๆพี่น้อง เพิ่นไปเห็นงานนะครับ ปาร์ตี้สละโสด เพิ่นก็คิดว่าอยู่เมืองนอกนะครับ มันมีแต่อยู่เมืองนอก เพิ่นเลยว่า เก๋ดีนะ จะเอาไปจัดที่เมืองไทยดีไหมนะ ประมาณนี้พี่น้อง ก็คือเว้าง่ายๆ เพิ่นก็สิเอามาจัดของเจ้าของดีบ่ ปาร์ตี้สละโสดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ FC เห็น FC นี่ถึงกับงงเลยนะครับว่า ปาร์ตี้สละโสดอยู่เมืองไทยนะครับ หลายๆคนเขาก็จัดเด้ล่ะนะครับ ดาราเซเลบต่างๆ เขาก็จัด เธอไปอยู่ไสมาสาว เธอคือบ่รู้ เธอเพิ่งไปเห็นเหรอ นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง อยู่เมืองไทยก็มี เขาจัดประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคำว่าสละโสด เธอโสดตอนไหน เธอโสดตอนไหน ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ ท่านแรกบอกว่า ที่ไทยเหล่าดาราเซเลบเขาก็ทำ ก็มีตั้งนานแล้วนะ ปาร์ตี้สละโสดเนี่ยนะครับ นางไม่เคยรู้หรือ ถึงบอกว่าเก๋ดี ฮ่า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  นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า สำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีผัว มีเมีย และเพิ่งจะมีผัวมีเมียครั้งแรกในชีวิต อาลัยอาวรณ์ชีวิตแห่งความโสด เขาถึงเรียกว่าสละโสด แต่เธอลูกสองแล้วนะสาว ประมาณนี้พี่น้อง ท่านนี้ก็เลยมาคอมเมนต์ว่า ถูกต้องครับ อีบัวต้มบ่เข้าใจคำว่าสละโสด หมายความว่าแนวใดนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านต่อมาก็คล้ายๆกัน เพิ่นบอกว่า สละโสดใช้กับคนที่ยังไม่เคยมีผัวมาก่อนนะ นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ เพิ่นบอกว่า สละโสดนะครับ ประเด็นคือมึงโสดตอนไหนคะ นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ หมอลำสาวโป๊ะอีกแล้วนะครับ เพิ่นอยากสิมาจัดงานสละโสด ปาร์ตี้สละโสดนะครับ บอกว่าไปงานอยู่สวีเดนนะครับ ไปเห็นแล้วมันเก๋ดี ก็เลยอยากสิลองจัดอยู่เมืองไทยดีบ่นะ ประมาณนี้พี่น้อง FC ก็เลยงง ก็เลยสงสัยว่า เธอโสดตอนไหนคะสาว เธอลูกสองแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ